สวัสดีครับก็สำหรับคนที่อยากจะซื้อบ้านของธนาคารธอสนะครับ ผมก็มี เรื่องเล่าในการที่ผมเริ่มซื้อบ้านมาให้ฟังครับ ผมก็ดูจากบ้านมือสองนะครับของธนาคารนะครับ สินทรัพย์ ของธนาคาร APA นะครับของธอส ผมเลือกบ้านได้ในราคา1.8 ล้านเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ ผมก็เข้าไปที่ อาคารนะครับ อาคารหนึ่งนะครับ อยู่ชั้น 8 นะครับ เพื่อไปทำสัญญา ซึ่งการที่เราจะทำสัญญาเราก็ต้องไปเช็ค เครดิตบูโรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอาชีพอิสระ ถ้าเป็นอาชีพ คืออย่างผมเป็นอาชีพอิสระครับ ก็ต้องมี การทำ statement แล้วก็ต้องการทำประวัติการค้าการขายที่ผมค้าขายอยู่นะครับ ส่วนคนที่เป็นทำงานบริษัทไม่มีปัญหาครับ ก็ได้เลย ไม่ยุ่งยากในเรื่องนี้นะฮะ ก็พอขึ้นไปชั้น 8 ก็เราก็ไปเรียกบ้านที่เรารหัสจากจดรหัสจากในคอมพิวเตอร์นะครับ ไปแล้วก็ไปแจ้งเขา เขาก็จะทำเรื่องให้เรา พร้อมที่เตรียมเงินด้วยนะครับ ก็ครั้งแรกที่ผมกู้1.8 ล้านเนี่ย ผมเตรียมเงินไปต้องเสียค่าเขาเรียกว่าเป็นค่ามัดจำหลักประกันนะครับ การเข้าอยู่ ซึ่งเสีย 47,000 บาท แล้วก็การผ่อนของผมเนี่ย ผ่อนเขาสามารถผ่อนได้ 10 กับ 20 นะครับ แต่ผมผ่อน ไม่ใช่ ผ่อน 12 กับ 24 แต่ผมเรียกผ่อน 24 นะครับ คือฟรีดอกเบี้ยนะครับ ก็คือเดือนละ 15,000 บาทนะครับ แต่ว่าครั้งแรกเราจะเสียคือต้องเสียงวดแรกเดือนแรกนะครับ 15,000 บาท แล้วแต่คนครับ คนกู้บ้านราคาถูกๆ ราคา 900,000 ก็เสียไม่ถึงนะครับ งวดแรกอาจจะเสียแค่ประมาณ 6,000 5,000 แล้วแต่นะครับ เพื่อเป็นการทดลองดูว่าเราสามารถที่จะผ่อนได้ไหมนะครับ ทางธนาคารก็ต้องการดูอย่างนี้ครับสำหรับอาชีพอิสระนะครับ คือกู้ได้แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้ที่แน่นอน มีรายได้แบบว่าซื้อมาขายไปซื้ออาหารขายอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยก็ได้แน่นอนครับ เราไม่ต้องพูดถึงคนที่ทำงานประจำนะครับ อย่างนั้นเขามี statement ซึ่งเงินเดือนเขาถึงเนี่ยเขาสามารถกู้ได้ แต่อย่างพวกเราเนี่ยถึงแม้จะขายของได้เยอะ แต่ว่าทางธนาคารก็ไม่เชื่อใจในเรื่องเงินนะครับ และส่วนมากไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีธนาคาร เสร็จแล้วเราก็ไปทำเรื่องนะครับ แล้วก็จะเสียค่าประกันไฟไหม้ของบ้านนะครับด้วย รวมกับค่าประกันการเข้าอยู่ 47,000 ผมก็จะเสียไปทั้งหมด 62,000 บาทนะครับ เราก็ต้องเสียเงินก้อนแรก แล้วก็ได้สัญญามานะครับ ผ่อน 24 งวดเดือนละ 15,000 บาท อันนี้จบขั้นตอนในการที่ เราไป ยื่นเรื่องนะครับ ก็คือมีเซ็น ก็คนเดียวนะครับ ถึงจะมีคู่สมรสก็ไม่ต้องเอาคู่สมรสเซ็นนะครับ ก็เราคนเดียวเซ็นได้เลยนะครับ เขาก็จะให้เอกสารมาเป็น เอกสารมอบอำนาจในการขอไฟขอน้ำนะครับ กรณีที่ไฟกับน้ำเนี่ยเราไม่มีนะครับ เราก็มาทำได้เลย แล้วก็ขอทะเบียนบ้านหลังนั้นให้เราได้เลยนะครับ ก็แล้วนี้เราก็มาอยู่ที่ความสบายใจแล้วก็มาปรับปรุงบ้าน แล้วก็มายังไงล่ะ เตรียมเงินผ่อน นะครับ ส่วนหลักการผ่อนก็เราก็ ผ่อนทุกเดือนให้ครบนะครับ จนถึงวันที่ 30 ก็จ่ายได้ 31 ก็จ่ายได้ แต่ห้ามเลยเดือนครับ ไม่งั้นก็จะทำให้ คือประวัติไม่ดีอาจจะมีปัญหาในการที่เราทำเรื่องกู้ครั้งแรกนะครับ ก็เรียบร้อยพอผมผ่อนทุกเดือนเรียบร้อยนะครับ เดือนละ 15,000 จนครบ 2 ปีนะครับ ผมก็จะเตรียมไปทำเรื่องสัญญากู้นะครับ ซึ่งเตรียมเอกสารที่ต้องมีก็คือ ใบเสร็จ การค้านะครับใบเสร็จการค้าการขายนะครับ แล้วก็ statement ซึ่งผมเอาเงินเข้าบัญชีทุกเมื่อที่มีโอกาสนะครับ ก็มีตู้ฝากCDM นะครับ แล้วก็เอาเข้าฝากแล้วก็กดออกใช้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ใบสัญญา สมมุติว่าเราค้าขายก็จะเป็นใบสัญญาเลขที่เช่าซื้อนะครับ ก็เอาไปเข้าด้วย แล้วก็รูปถ่าย เราถ่ายรูปกิจการนะครับ ประมาณ 3 ใบ แล้วก็ต้องถ่ายรูปเส้นทางแผนที่นะครับ ทางเข้าตลาดนะครับ ตั้งแต่ ปากซอยจนถึงทางเข้าจุดร้านค้าเลยครับ ประมาณ 3 ภาพนะครับ ไม่งั้นจะต้องเสียเวลาเหมือนผมต้องมาขอภาพใหม่นะครับ แล้วก็เปิดบัญชีธนาคารของธนาคารธอส.ไว้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เขาร้องขอนะครับ ช่วงนี้จะเป็นบัญชีธนาคารประชารัฐนะครับ ต้องเปิดนะครับ เสร็จแล้วก็ รอครับระยะเวลารอก็ประมาณ ผมใช้เวลาประมาณ 40 วันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็ใช้เวลาในการทำเรื่อง ขอกู้นะครับจำนวน แป๊บนึงนะครับ40 วันนะครับ ผมยื่นกู้ตั้งแต่วันที่ 8 นะครับ ของเดือน 9 นะครับ เดือน 8 นะครับ วันที่ 8 เดือน 8 นะครับ แล้วก็เสียเวลาในการต้องมาถ่ายรูปแผนที่ร้านใหม่ เพราะว่า เราไม่ได้ถ่ายแค่ตรงร้านนะครับ ซึ่งเขาไม่ยอมต้องให้เราถ่ายสถานที่แบบว่า ปากทางเข้าตลาด แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเข้ามุมประมาณ 3 ภาพ เพื่อให้ทางฝ่ายตรวจสอบมาตรวจสอบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาเงินอะไรไปครับเตรียมเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน สำเนา บัตรประชาชนแฟนนะครับ แฟนไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ แล้วก็เขาจะเซ็นเขาจะตรวจเอกสาร ใบซื้อขายใบรับรองเงินเดือน หรือว่า statement การซื้อของนะครับ statement ก็ 1 ปีนะครับ statement 1 ปีนะครับเขาขอ 1 ปีนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับ แล้วก็รูปถ่ายร้านนะครับ เสร็จแล้วก็รอครับเขาจะมาตรวจกิจการก็ประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 3 อาทิตย์นะครับของผมก็มาตรวจกิจการประมาณอาทิตย์ที่ 3 นะครับ ถึงมาตรวจกิจการนะครับ มากิจการเขาก็มาถ่ายรูปแล้วก็มาดูว่าเรามีสถานที่ขายจริงหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็สุดท้าย เมื่อ 2 วัน 3 วันที่แล้วเนี่ยเขาก็โทรมาบอกว่าผลอนุมัติแล้ว ซึ่งจริงเราไม่ต้องเขาไม่ต้องโทรมาหรือว่าเราไม่ต้องโทรไปก็ได้นะครับ ถ้าเราเปิดในแอปของ ธนาคารธอส.นะครับในช่วงสินเชื่อนะครับ มันจะรายงานเลยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ แต่ผมก็เช็คดูแล้วมันเขียนว่าอนุมัติแล้วครับ ผมก็เลยโทรไปถามไลน์ไปถามทางคนที่ดำเนินการทำเรื่องให้นะครับเขาก็บอกว่าอนุมัติแล้ว แล้วพอตอนสายๆตอนเย็นก็มีพนักงานโทรมานัดเราเพื่อทำสัญญานะครับ จบขั้นตอนในการที่ผมทำเรื่องยื่นกู้นะครับ เตรียมตัวประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการที่ผมไปทำสัญญาวันนี้นะครับ ในวันที่ผมไปทำสัญญาวันนี้ก็ คือว่า ก็เตรียมเขาให้เตรียมบัตรประชาชนแฟนไปด้วยนะครับ เพื่อไปเซ็น ในเซ็นนี้ไม่ใช่การกู้ร่วมนะครับ เป็นเซ็นในการแบบว่ายินยอมว่าเราจะมีภาระหนี้สำหรับตัวเรานะครับ แล้วก็กู้จำนวน1.8 ล้านนะครับ ก็ เซ็นเอกสารแค่นั้นครับ แล้วก็เตรียมแค่บัตรประชาชนไปอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเขาจะถ่ายมาให้เราเซ็นชื่อเอง แล้วก็ชี้แจงนะครับ ในส่วนของครั้งแรกที่ผมเสียตังค์ในการ ซื้อทรัพย์ไปนะครับ ซึ่งเป็นค่าประกัน 47,000 บาทเนี่ยครับ ก็คือเขาให้คืนมาหมดนะครับ แล้วก็ 15,000 บาทในการกู้งวดแรกเนี่ยคือไม่ได้ให้คืนก็คือรวมในยอดที่เราผ่อนคือ 15,000 คูณด้วย 24 นะครับ ก็ 360,000 บาทนะครับ แล้วก็รวมกับ 47,000 ก็ตก 420,000 บาท ก็คือเราจะมียอดนี้ในการที่เราเอามาโปะนะครับ 420,000 บาทเราถ้าเกิดเราไม่กู้เพิ่มนะครับ ธนาคารเนี่ยอนุมัติมาประมาณ 1,713,000 บาทนะครับ ถ้าเราไม่เอา1,700,000นะครับ เราบอกว่าเอาแค่เราที่เหลือก็ได้นะครับ แต่ว่าในโครงการของผมนี่ก็เป็นช่วง 2 ปีแรกนะครับ ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ปีที่ 3 เสียดอกเบี้ย 3 บาทนะครับ ก็เท่าเฉลี่ย 3 ปีเท่ากับ 1 บาท นั้นเรา2 ปีแรกเราก็ถ้าเราเอาเงินก้อนมาใช้ก็ได้ครับก็ให้อนุมัติ1.7 ล้านนะครับ เราก็เอามาใช้เลย เราเอามาไว้สำรองหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะมาปรับปรุงกู้ปรับปรุงบ้านอะไรก็แล้วแต่ได้หมดครับ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้อีก2พอปีที่ 2 เดือนสุดท้ายเราก็เอา 300,000ที่มันเขาคืนเรามาที่เราผ่อนดาวนะครับเราก็โปะไปได้เลยนะครับ เราก็ไม่เสียดอกเราก็มาเสียดอกปี เดียวนะครับที่หลอก3 บาทนะครับ ซึ่งก็ตกไม่เท่าไหร่ ก็ยอดผ่อนของผมเนี่ย1.7 ล้านเนี่ยตก2 ปีแรกนะครับ จะผ่อนเดือนละ 7,100 บาทนะครับ ส่วนปีที่3ครับจะต้องเสีย ผ่อนเดือนละ 7,500 บาทนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นต้นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า 2 ปีแรกเนี่ยจะเป็นเงินต้นทั้งหมดนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับคือทำประกันนะครับทำประกันชีวิตในกรณีที่เราตายแล้วก็จะยกบ้านให้ทั้งลูกทั้งเมียได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่อนต่อ ก็ผมเรียกทำประกันที่ 5 ปีนะครับเขาก็บอกให้เราทำสัก10 ปีนะครับ10 ปีก็ตกประมาณ 50,000 กว่าบาท ซึ่งจะไปหักจากเงินต้นที่เรากู้นะครับ เราไม่ต้องออกเพิ่มนะครับแต่ผมก็คิดว่าสัก 5 ปีก็พอนะครับเพราะว่าก็ 20,000 กว่าบาท แล้วก็จะเสียค่า เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะฮะ อ๋อเสียค่าประกันอัคคีไฟนะครับ ประกันไฟไหม้นะครับ อีก 1,900 บาทนะครับ ซึ่งจะต่อ 3 ปีนะครับ 3 ปีต่อครั้งนะครับ เราเสียปีแรกนะ3 ปีแรกนะครับ 1,900 บาท เฉลี่ยก็ 3 7 21 นะครับ ก็ตกประมาณ 600 บาทนะครับ 600 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ เราเสียล่วงหน้าเลยครับ ก็คือหักจากเงินต้นที่เราให้มา1.7 ล้านเนี่ยแหละครับ ส่วนต่างพอยังไงเขาจะคืนเรานะครับ เบ็ดเสร็จผมก็เรียบร้อยเซ็นชื่อเรียบร้อยก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยววันพุธนี้ก็คืออีก 2 วันเพิ่งนัดวันที่เขาจะไปทำเรื่องโอนที่ดินนะครับ โอนกรรมสิทธิ์นะครับมาเป็นของเรานะครับ ก็ต้องไปที่สำนักงานที่ดินนะครับ ก็นัดกับทนายเรียบร้อยเขาเตรียมรอที่นั่นครับ เราต้องเสีย อันดับแรกนะครับ ต้องเอาของไปก็คือ 1ต้องมีใบประชาชนตัวจริงเรานะครับสำเนาทะเบียนบ้านตัวจริงเรานะครับ เพื่อไปนะครับ แล้วก็แฟนเรา ผู้ที่ให้ความยินยอมในการซื้อบ้านไปด้วยนะครับ แต่ว่าในกรณีที่แฟนไม่ว่างก็ใช้เป็นใบรับรองใบยินยอมนะครับ ในการเซ็นนะครับ ก็ไม่ต้องไปได้ แล้วก็เตรียมเงินไปนะครับหลักทรัพย์การประเมินนะครับ ทางสำนักงานที่ดินนะครับ จะคิด 1% นะครับ จากเงินกู้หมายความ 1,731,000นะครับ ก็ผมจะต้องเสียอีก 17,300 กว่าบาทนะครับ310 บาทนะครับ แล้วก็ต้องเสียค่าทนายที่ดำเนินการอีก 1,000 บาทนะครับ ก็จะเป็น 18,300 กว่าบาทนะครับ ก็จะเสียไปเสร็จประมาณนี้ที่เราต้องเตรียมเงินไป แล้วทางธนาคารก็จะให้เช็คส่วนต่างที่เรา ดาวล่วงหน้ามาก่อนหน้า 300,000 400,000 นะครับ ก็จะให้มาก็ประมาณ 300,000 กว่าบาท ก็วันพุธนี้ก็จะเสร็จดำเนินการนะครับ ยังไงถ้ามีความคืบหน้าในการ ในเรื่องการทำนิติกรรมทางด้าน กรมที่ดินเดี๋ยวผมจะมาแจ้งนะครับ ตอนนี้ผมรู้ในคร่าวๆในเรื่องการกู้กับธนาคารธอส.ซึ่งทุกคนสามารถกู้ได้นะครับ ตอนนี้ธนาคารถ้าเรามีประวัติดี แล้วก็สามารถทำไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ มีโอกาสที่กู้ได้ผ่านครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านแล้ว บ้านในราคา1.8 ล้าน แล้วก็หวังว่าปีหน้าจะซื้อบ้าน ได้อีกหลังนะครับ ขอบคุณครับที่ดูกันถึงตอนนี้สำหรับคนที่อยากกู้ซื้อบ้าน ถ้าไม่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ครับว่าตรงไหนยังไง ผมก็ พูดง่ายๆว่าตอนนี้เชี่ยวชาญในการกู้บ้านแล้ว เพราะว่าผมดูทุกขั้นตอนและจำได้แล้วครับ ก็ไม่ยากเลยครับสำหรับบ้านของธอส.ที่เราจะไปซื้อนะครับยิ่งถ้าใครเห็นบ้านสินทรัพย์ของธอส.นะครับแล้วเป็นราคาที่ถูกนะครับอยู่อายุ ยิ่งอายุนานมากนี่เราสามารถจะผ่อนดาวฟรี 4 ปีเลยนะครับ ตกไม่กี่บาทนะครับ เราก็จะเหลือจริงๆไม่เท่าไหร่ ถึงเวลาเขาต้องพยายามให้เราผ่อนจนได้จนแบบว่าได้นะครับ ดีกว่าเช่าครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ